Good morning Game Galaxy วันนี้เราจะมาเล่นเกมแต่งตัวบาร์บี้ไปเที่ยวดินแดนมหัศจรรย์ พร้อมแล้วไปเล่นกันเลย อันดับแรกต้องแต่งตัว เปลี่ยนทรงผมก่อนเลย แบบไหนจะสวยที่สุดเลือกเอาเลย จากนั้นก็เลือกเสื้อผ้า เน้นใส่สบายจะดีที่สุด การไปเที่ยวต้องแต่งชุดที่เราชอบ ถึงจะมีความมั่นใจ เลือกกระโปรงได้หรือยังเอ่ย หรือจะเป็นชุดเดรสดี โอ้โห มีให้เลือกเต็มตู้เลย จากนั้นเราต้องมาปรุงยา โดยการเลือกวัตถุดิบลงไปในหม้อยา เลือกส่วนผสม 4 อย่างลงไป เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ เราจะเลือกอะไรดีเนาะ นก กล่องของขวัญ ผลลัพธ์จะออกมาเช่นไร โอ้โห เป็นภูตบาร์บี้ครับ ชอบกันไหมชุดนี้ ถ้าไม่ชอบเราลองเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะ เล่นอีกครั้งหนึ่ง แต่งตัวก่อนเลย ครั้งนี้จะเอาทรงผมแบบไหนดี เอาชุดที่ไม่ซ้ำกับคราวที่แล้วดีกว่า โอ้ ลายลูกไม้ก็สวย ได้แล้วหรือยัง โอเค จากนั้นมาปรุงยากันอีกทีนึง คราวนี้เราจะเลือก4ส่วนผสมใดบ้างนะ เรามาลองดูกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง เป็นกล่องของขวัญ เป็นนก เป็นคทา เป็นแจกัน เรียบร้อย แต่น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  เป็นพูด โอ้แต่ชุดครั้งนี้ชุดไม่ค่อยสวยเลย ครั้งสุดท้ายเราจะมาเปลี่ยนชุดใหม่ ให้สวยงามดีกว่า ครั้งนี้ต้องไม่พลาดแน่นอน มีชุดลายม้าลายด้วย ชุดเดรสฟ้า เดรสม่วง อ๋อ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นกระโปรง ชุดเดรสจะหายไปนะครับ แบบนี้ก็ดีนะ เช่นเคย มาปรุงยากันต่อ เลือกส่วนผสม 4 อย่าง ครั้งนี้เราจะเลือกอะไรดีเนาะ นก มีนกตัวเล็กด้วย เป็นนกฮัมมิ่งเบิร์ด มีเต่าทองด้วย อุ้ย แต่ไม่ใช่ตัวจริงนะ มันสมมุติเอา โอ้ ครั้งนี้ดูดีมีสไตล์เลยเพื่อนๆ พร้อมแล้วที่จะไปเที่ยวเนเวอร์แลนด์ ดินแดนมหัศจรรย์ อ๋อ เขาเปิดโอกาสให้เลือกส่วนผสมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นกล่องของขวัญขนนก เป็นน้ำแล้วก็ ปีกพูด เรียบร้อยแล้ว Game Galaxy ขอขอบคุณที่รับชมครับ See you again Game Galaxy.